สวัสดีครับ อยู่กันในเกม MEET Land Pro กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับที่ อยากให้ ลงคลิปเกมนี้บ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับมีแต่ เกมอื่นใช่ไหมครับในช่องของผม นะครับ จริงๆเกมนี้ผมเล่นอยู่ทุกวันเลยนะครับเล่นตลอดเลยตั้งแต่วันที่เกมเปิดจนถึงทุกวันนี้ก็เล่นตลอดแต่ว่า ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าถ้าเกิดลงคลิปเนี่ยวันหนึ่งมันจะหลายเกมจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เลยไปโฟกัสเกมอื่นด้วยจริงๆเกมเนี้ยนะครับผมเล่นแป๊บเดียวเองนะครับวันหนึ่งไม่กี่นาที แต่ว่าอาจจะเข้าวันหนึ่งสัก2รอบนะครับ เพราะว่าจะต้องมาเก็บวัตถุดิบแล้วก็นำไปผลิตนะครับ ตอนนี้ผม ใช้น้องหมานะครับ เพื่อมาเฝ้าสวนนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่โดนขโมยเลย นะครับ ไม่โดนขโมยเลยเนี่ย นะครับ ไข่ไก่ก็ยังอยู่ครบหมดนะครับเดี๋ยวเก็บเลย นะก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวของผมเหลืออีกประมาณสัก 2.4 นะสายฟ้าเหลือ 2.4 งั้นเดี๋ยวผม ขอเล่นไปด้วยเลยละกันนะครับ ก็อันนี้ผม ใส่ของครบหมดแล้วในกล่องก็กดเซ็นเลย นะครับผมจะใช้ไป 1.6 ใช่ไหมครับ นะได้มาประมาณ 16 เหรียญกว่าๆผมกะว่าสัก 2,000 นะ 2,000 เหรียญตรงนี้นะครับแล้วค่อยถอนอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ ก็ ตัวเกมนะครับมันก็ยังมี error มีบั๊กอยู่บ้างนะ ถ้าเกิด เข้ามาในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ หมายถึงว่าเข้ามาในช่วงแรกของวันนะครับ ก็อาจจะ มี ช้าบ้างนะครับ ค้างบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ทางที่ดีก็คือออกแล้วเข้าใหม่ดีกว่า นะครับเนี่ยอย่างอีเมลเนี่ยก็ค้างอยู่นะ ซึ่งผมเช็คไปหมดแล้วอะมันก็ยังค้างอยู่อะนะครับ มันไม่น่าค้างเนาะอ่ะไม่เป็นไรครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ก็เล่า ตรงๆนะครับ ว่าเกมนี้มันเปิดมานานแล้วนะครับ เปิดมาปีกว่าแล้ว แล้วก็ตอนแรกเนี่ย นะครับ ผมเองก็คาดหวังว่า เมื่อเกมครบ1ปีเนี่ยนะครับ จะมี อะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ มีอัปเดตใหญ่นะครับ แต่ปรากฏว่า ก็มีแต่ข่าวว่าจะอัปเดตใหญ่ แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ สุดท้ายแล้วก็ ยังเป็นช่วงที่ นิ่งๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่านิ่งมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย นะครับ คราวนี้ถามว่าเพื่อนๆที่ ยังเล่นอยู่เนี่ย แต่เดิมก็ถือว่าเล่นต่อไปนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้ไม่มีต้นทุนแล้วเนาะ เพื่อนๆก็คงไม่มีต้นทุนอะไรใช่ไหมครับ รอแค่บางคนก็อาจจะ รอวันคืนทุนหรือว่า เป็นช่วงที่เก็บกำไรไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่า ลองเล่นฟรีไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปซื้อ NFT เลยนะครับ ลองเล่นไปก่อนศึกษาระบบไปก่อนนะครับ แต่ถามว่าตอนนี้ NFT ราคาถูกไหมถูกมากครับ ถูกมากเลยนะครับ แบบถูกจริงๆเลยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตลาดนะ เดี๋ยวผมขอส่งภารกิจให้เสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขโมยของก่อน นะ คือพูดอย่างนี้นะครับ เพื่อประกอบการ พิจารณาการซื้อ ตัว NFT ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าน่าซื้อหรือเปล่านะครับ หรือว่า ควรเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตลาดกันด้วย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อน อันนี้ครบละของแต่ละวัน เดี๋ยวผม จะ เซฟไว้หน่อย เซฟไว้หน่อย อ่ะ อย่างนี้นะครับ ผมพาไปดู ตลาดนิดนึงนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยตัวราคามันอยู่ที่ 0.0019 BNB นะครับ แล้วตอนนี้ราคา BNB เนี่ย ก็ยัง ไม่ขึ้นไม่ลงเนาะทรงๆตามราคาของ Bitcoin นะครับ ก็ลองไปคูณดูนะครับ ตอนนี้ก็อ่ะถ้าตีกลมๆก็คือ 10,000นะครับ BNB 10,000 บาทนะครับ คูณกับ 0.0019 BNB ก็ลองคูณดูนะ นี่คือราคาที่ต่ำที่สุดเนาะของตัวละครนะครับ ถูกมากเลย นะ ถูกมากเลยนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตัวหนึ่งนะ หลักหมื่นบาทนะครับ นะ ตอนนี้ถูกละ นะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ แต่ว่าช่วงแรกอาจจะช้านิดนึง เพราะเราต้องอัพเลเวลเนาะ ต้องอัพเลเวล ต้องอัพค่า attribute นะครับ ถึงจะ earn ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นช่วงแรก อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ช่วงแรกก็เป็นช่วงที่ เก็บเลเวลอย่างเดียวแหละนะครับ แล้วก็ค่อยไป earn ทีหลังนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อนๆต้องบริหารความเสี่ยงเองนะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะเปิดมานานก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เป็นเกมแบบ เกมที่ดีด้วย คือไม่ใช่เกมลักษณะของ Click to Earn นะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ถือว่าเกมดี แต่ผมก็ยังเตือนอยู่นะครับว่า คือเนื่องจากเกมเปิดมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ลองไปดูในโปรเจกต์ของเกมนี้ก็ได้นะครับ จะไป เหมือนจะไปมี partner เป็น PayPal ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนั้นนะครับยังไม่ทราบรายละเอียดจริงๆนะครับ แล้วไม่แน่ใจว่าเป็น PayPal ที่ผมเข้าใจหรือเปล่า คือเป็น PayPal ที่เป็นธนาคารออนไลน์อะนะครับที่จริงๆก็เปิดมานานมากแล้วเนาะ PayPal ถ้าจับกับ partner ตรงนั้นเนี่ยจริงๆราคาเนี่ยของเหรียญเนี่ยควรจะขึ้นนะครับ เพราะว่า partner ใหญ่ขนาดนั้น แต่ปรากฏว่า ก็ เหรียญก็ไม่ได้ขึ้นนะ แถมยังลงอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมบอกแล้วว่าเกมเนี้ยเนื่องจากเปิดมานานแล้วเนี่ย นะครับ ราคาเหรียญมันจะลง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 ไปเรื่อยๆนะครับ ตาม ปกติของเกมที่เป็นเกมแนวนี้เลยนะครับ เป็นเกมแบบแนว NFT Play to Earn อะไรประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบริหารความเสี่ยงไว้ด้วย ตอนที่เราเริ่มต้นเกมเนี่ยเราอาจจะคำนวณไว้ว่าซื้อ NFT แล้วก็ เดี๋ยวเรา earn ไปเรื่อยๆนะสัก 1 เดือนคืนทุน แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆอ่ะมันยังไม่คืนนะ มันก็จะ ราคาเหรียญมันจะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะ ก็อาจจะนู่นอ่ะอาจจะ 2 เดือน 3 เดือนก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การบริหารความเสี่ยงของเพื่อนๆด้วยเนาะแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นนะครับ ลองเล่นฟรีไปก่อนนะ เข้าใจระบบแล้วก็มั่นใจแล้วอ่ะนะครับ แล้วก็ลอง ถ้าอยากซื้อก็ ลองซื้อตัวที่มันราคาถูกที่สุดไปก่อน นะครับ ลองดูก่อนจะเพิ่งไปซื้อหลายตัวนะ ของผมเนี่ยที่มีณปัจจุบันมีอยู่ 5 ตัวเนี่ย เนื่องจากว่า คือก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วก็โอเค พอคืนทุนแล้วนะครับ ก็ซื้อตัวใหม่นะครับ แต่ว่า อันนั้นคือผมคืนทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงเป็นช่วงที่ราคาถูกด้วยนะครับ ก็มันก็คือไม่มีความเสี่ยงไม่มีต้นทุนแล้วนะครับ เนาะ เกมนี้อย่างที่ผมบอกก็คือผมเล่นไปเรื่อยๆแหละนะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรนะครับ เพราะเราลงทุนไปแล้วไง นะครับ แต่ถ้าเกิดไปเล่นเกมใหม่ๆเนี่ยนะครับ อย่างเกมที่มันอยู่ในช่องของผมเนี่ยที่ผมเล่นเยอะหน่อยอ่ะเพราะว่ามันยังไม่คืนทุนนะครับ มันยังไม่คืนทุนมันจึงต้องเล่นเยอะๆนะครับ เพื่อจะเอาทุนคืนอะไรประมาณนั้นนะครับ เนาะเกมนี้นะครับยังเหมือนเดิมนะครับ มันไม่มีอะไรอัปเดตเท่าไหร่ นะครับ ผมก็ยังเล่นแบบเนี้ยอยู่นะครับ ก็ มาเก็บ พืชผักมาเก็บ ไข่ไก่มาเก็บนมวัว แล้วก็ไปผลิตต่อแค่นั้นเอง นะครับ มันจึงไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากนะครับ เพราะนั้นไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรใหม่ดีนะครับ ก็มาเล่นให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆอาจจะ คิดถึงตัวเกม หรือว่าคิดถึงคลิปประมาณนั้นเองนะครับ แต่ว่าของผมเองมันไม่มีอะไรอัปเดตไง นะครับ มันก็เล่นไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปมาลงให้นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะก็ห่างหายไปนานเลย แต่ว่าจริงๆตั้งใจแล้วว่า ไอตอนถอนเนี่ยนะครับ ก็กะว่าจะมา ถอนให้เพื่อนๆดูแหละ คือไม่ได้จะทำอะไรมากมายนะครับ คืออยากให้เพื่อนๆดูว่า เฮ้ย ถอนเนี่ยมูลค่าเท่านี้เนี่ย สมมติถอน 2,000 เหรียญเนี่ย แล้วมันจะเป็น เงินเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆจะได้ประกอบการพิจารณาตัวเองด้วย นะครับ ว่าตัวเองเอ้ยเล่นแบบนี้แล้วมันคุ้มค่าต่อการซื้อ NFT ไหม และคุ้มค่าต่อการที่จะเล่นในแต่ละวันไหม เพราะว่าบางคนถ้าเกิดโหเล่นแล้ววันหนึ่งได้แค่แบบ ไม่กี่บาทเงี้ยบางคนก็แบบเสียเวลาเล่นใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ย ถ้าดูจากคลิปของผมในหลาย ๆ คลิปเนี่ยผมจะเน้นว่า earn เนี่ยเป็นลำดับที่2นะ อยากให้เล่นให้มันสนุกก่อนนะครับ แล้วค่อยนึกถึงการ earn นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะฝืน ใจเราในการเล่นใช่ไหมครับ อย่างผมเองเนี่ย ผมจะบอกเลยหลาย ๆ คลิปเลยว่าผมชอบเกมนี้ เพราะว่าทั้งเสียงเพลง ทั้งสีสัน ความสวยงามของตัวเกมนะครับ ตัว AI ที่มันเดินไปเดินมามันน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่แบบมันไม่ได้หัวร้อนเลยอ่ะ มันเล่นง่ายมาก นะครับ ก็เลยชอบเกมนี้นะครับ ส่วนเรื่องการ earn เนี่ยมันก็เป็นผลพลอยได้เนาะนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราจะ earn อย่างเดียวเนี่ย ผมจะไม่ซื้อตัวเพิ่มเลยนะแต่ว่าผมซื้อตัวเพิ่มเพราะว่าบางอย่างก็อยากสะสม บางอย่างก็อยากเล่นกับมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากรู้ด้วยว่าเอ๊ะคนที่เขามีตัวเยอะๆเนี่ยนะครับ เขาจะได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยด้วยนะครับ โอเค ก็อันนี้มาให้เพื่อนๆหายคิดถึงตัวเกมนี้เนาะ นะครับมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อัปเดตเพิ่มเติมจากผมเนี่ย ก็มาคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับนะเผื่อจะไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วก็มา แนะนำอีกทีนึงให้กับเพื่อนๆคนที่ไม่รู้ได้ทราบ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ส่วนเรื่องของ Family นะครับ ก็ยังรับอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็พยายามคัดคนที่เขาไม่ได้เล่นออกไปแล้วนะครับ นะก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 2 ที่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงจะ มีการ เอาหลายๆ คนออกไปอีกนะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนแล้วดูแล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับ เนาะ ประมาณนี้แหละ ส่วนข่าวอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ไปตามใน Discord ได้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ ก็ไปสมัครไปเข้าในกลุ่มนะครับ ลองไป หาข้อมูลดูแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ลอง กลับไปดูคลิปสอนของผมนะครับ มีอยู่หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนฟีเจอร์อะไรต่างๆ ใหม่ เปลี่ยนหน้าตาใหม่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าด้วยคอนเซปต์ของเกมมันยังเหมือนเดิมอยู่นะมันเล่นเหมือนเดิมอยู่ หรือ ไม่ต้องไปดูก็ได้นะครับ ในตัวเกมเองเนี่ยเขาก็มีสอนช่วงเริ่มต้นใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าของผมอาจจะมีอ่ะเรื่องของเคล็ดลับเรื่องของอะไรหน่อย ก็ลองไปดูแล้วกัน นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะ โอเคเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นคลิปถอนละนะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูแล้วกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ